โมจิเผือก โมจิหนึบหนับกับเผือกละมุน โมจิเผือกเมนูยอดฮิตติดกระแส เห็นแล้วปั่นป่วนใจมากเลยค่ะทุกคน มาเติมความหวานด้วยนี่เลยนะคะ โมจิเผือกอเมซอนกันค่ะ ตอนนี้ที่คาเฟ่อเมซอนมีโมจิเผือกแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ใฝ่ฝันเลยนะคะ อยากให้อเมซอนมีมานานแล้วนะคะ แล้วก็มีจริงๆด้วยตอนนี้กับเมนูโมจิเผือกของคาเฟ่อเมซอนเหนียวนุ่มหนึบหนับเนื้อสัมผัสไม่เหมือนใครค่ะ แล้วออกมาทีเดียวสองเมนูเลยนะ ทั้งชานมโมจิเผือก และโมจินมเผือกปาน เมนูแรกค่ะ ชานมโมจิเผือก ใช้ชาอัดสำจากเมืองน่านเลยนะคะทุกคน ยิ่งมีโมจิเผือกหนึบหนับสอง layer แล้ว เคี้ยวเพลินเคี้ยวสนุกมากเลยค่ะ แก้วนี้ดีมากเลยนะคะ ราคา แปดสิบ บาทเท่านั้น ส่วนแก้วนี้นะคะ โมจินมเผือกปั่นค่ะ เป็นนมเผือกปั่นเข้มข้นหวานมัน นัวนมสุดๆเลยค่ะ หอมเผือกบดมากๆเลยค่ะ แบบเข้ากับเนื้อนมปั่นสุดๆเลย แล้วดูนี่นะคะ ข้างใต้มีโมจิหนึบหนับด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ แก้วนี้ แปดสิบห้า บาทเท่านั้น ใครที่เป็นสายโมจิเผือกห้ามพลาดเลยนะคะ มีขายแล้วนะคะ ที่คาเฟ่อเมซอนทุกสาขา ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ รีบไปกันเลยค่ะ